ปกติน้องจะติดทุกคนที่อยู่ในบ้านนะครับ แต่ย่าน่ะ จะเอาใจเนื้อทองเป็นพิเศษหน่อยนึง คือเวลาย่าไปไหนแล้วย่าก็จะเรียกเนื้อทองไปด้วยเนื้อทองก็จะเดินอยู่ในบริเวณบ้านนี่ใช้ชีวิตประจำวันน่ะ อยู่ด้วยกันเวลาย่าไปปลูกผักที่สวนเนื้อทองก็จะเดินตามเวลาเดินไปไหนเนื้อทองก็จะเดินตามย่าครับ แล้วบังเอิญ วันที่คลิปมันดังเลยนะครับก็คือวันนั้นน่ะ เนื้อทองยืนรอย่าอยู่ ย่าจะกลับมาอาบน้ำตอนบ่าย 3 โมงอ่ะ แล้วพอดีย่าเรียกว่าเนื้อทองเนื้อทองมันก็หันไปเห็นย่าปุ๊บพอหันไปเห็นย่าปุ๊บ เหมือนเด็กน้อยที่มีอาการดีใจที่แบบเนี้ยแล้วก็วิ่งวิ่งลงมาจากบ้านอ่ะแล้วก็ลงไปถึงถนนนะวิ่งไปรับย่านะครับ พอ ผมก็ตกใจผมก็ถ่ายคลิปได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผมก็เอาลงคนก็นี่เลยคนแล้วคนก็มี FC ติดตามว่าถ่ายตอนเนื้อทองไปส่งย่าหน่อยได้ไหมถ่ายตอนเนื้อทองอยู่บ้านกับย่าหน่อยได้ไหมผมก็เลยถ่ายลงมันก็เลยเป็น story เรื่องราว แต่น้องใช้ชีวิตประจำวันคือติดย่าอยู่แล้วติดย่า ตอนกลางวันน้องก็จะมานอนตรงบ้านตรงนี้นะครับ นอน จะนอนกับปู่บ้างกับย่าบ้าง เลี้ยงเหมือนหมาเหมือนแมวเลยครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ